สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่วาพากินพาเที่ยว พาเดินดูของกินที่เดอะมอลล์จ้ะทุกคนชั้นล่างจ้า ของกินเยอะมากๆ นี่ก็เป็นข้าวหลามจ้ะทุกคน น่ากินทุกอย่างเลยจ้า คนก็เยอะอยู่นะคน คนเยอะอยู่จ้ะ ของกินก็เยอะ อันนี้ขนมไทยนะทุกคน ขนมไทยเขาขายแบบทำเป็นชิ้นเล็กๆเป็นกระทงจ้ะทุกคน ชิ้น ชิ้นละห้าบาทจ้ะ สวยมาก อร่อยด้วยแม่วาซื้อมากินแล้วอร่อย เป็นขนมไทยๆ มีหลายอย่างเลยจ้ะให้เลือกจ้ะ
แวะมาหากันก็ได้นะจ๊ะ
อร่อยทั้งนั้นเลย
มาเลยมาเลย ไม่ต้องมาซื้อก็ได้พี่ มาแซวกันก็ได้
เขาจัดได้สวยมากนะทุกคน
ดูก่อนได้นะจ๊ะ ยังอยู่นะจ๊ะ แม้ว่าคนจะไม่ค่อยมี เพราะว่าฝนตกรถติดนะครับผม
สีสันสวยงามจ้ะ มีลูกชุบด้วยหลายอย่าง
แต่เราก็ยังอยู่นะจ๊ะ วันนี้นะครับ ถึงไม่ใช่มะม่วงก็ลวกได้นี่ยังไงม่วง
อันนี้แม่วาก็ซื้อจ้ะทุกคน เดินดูเรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นขนมครกแบบบางๆจ้ะ เขาทำแบบบางๆ ของกินหลากหลาย นี่ก็ไข่เค็มจ้ะ เดินดูด้วยกันเรื่อยๆนะคะทุกคน มีแต่ขนมอร่อยๆจ้ะ
เอาแต่ไปกินข้าวเหรอ
อันนี้ก็เอแคร์ไส้อั่วก็มีจ้ะทุกคน แคบหมูด้วย น้ำพริกหนุ่ม มีหลายอย่างเลยจ้ะ อันนี้ก็ซูชิ เลือกซื้อได้จ้ะทุกคน มีหลายหน้าเลย มันแต่น่ากินทั้งนั้นเลย นี่ปูจ้ะทุกคน ปูนึ่งเขาแกะให้แล้วนะคะ มีชุดห้าร้อย สามร้อย แม่วาซื้อ ซื้อชุดสามร้อย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย อร่อยมากๆจ้ะทุกคน เนื้อหวานหวานสดนะ สดดีมาก แม่วาซื้อมาลองกล่องหนึ่งอร่อยมากๆเลยจ้ะ อยากกินอีกเลย เขาแกะให้อย่างดีเลยจ้ะ อันนี้ก็พวก มะม่วงน้ำปลาหวานจ้ะ แม่วาก็จัดมากล่องหนึ่ง มะม่วงน้ำปลาหวานเนี่ยค่ะทุกคน มะม่วงเบานะคะทุกคน อร่อยมาก นี่เป็นกรอบๆเปรี้ยวๆจ้ะทุกคนจ้ะ
ชุดเท่าไหร่ฮะ
มีหลายอย่างเลยจ้ะ แบบดองแบบสดก็มี
ทำได้นะคะ ผลไม้พร้อมทานหวานๆเลยค่ะ
เอา เอา เอาชุดหนึ่งน้ำปลาหวาน นี่ก็หมูยอจ้ะทุกคน หมูยอ หมูยอเยอะมาก เป็นแท่งๆเลยจ้ะ เลือกซื้อได้ นี่จะเป็นพวกไอ้หมูทอดจ้ะทุกคน หมูทอด หลายอย่างหมูทอดแล้วก็ หมูสามชั้นด้วยจ้ะ สีสันน่ากินจ้ะทุกคน นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นแล้วก็ไส้กรอก ลูกชิ้นเนื้อก็มีนะคะทุกคน มีหลายอย่างเลยจ้ะ ลูกชิ้นหลายอย่างเลือกซื้อได้ นี่ก็พวกขนมจ้ะทุกคน ขนม ขนมตุ๊บตับเลยเขาทำเองสดๆใหม่ๆเลยนะทุกคน เสียงทุบดังทุบๆๆๆเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นพวกไอ้ ขนมจ้ะทุกคน มีผลไม้อย่างเนี้ย เคลือบช็อกโกแลต มีน้ำตาลสดจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกคนจ้า